ไปคุยกันเรื่องของโควต้า ACL นะครับคุณอิสราบอกว่าสมาคมทำไมตัดโควต้า ACL ของ BU กับเมืองทอง
อืม ครับ
เราไล่เรียงกันทีละ step จะได้ฟังกันเข้าใจง่ายๆเพราะว่าเรื่องนี้ ผมเห็นหลายๆคนเข้าใจยากเหมือนกันนะโย
อ่ะ
ผมเองก็ยังต้องอ่านทบทวนหลายๆรอบว่าตกลงที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมอยู่ๆอันดับแรกก่อนนะครับว่า
ครับ ครับ
ทำไมมันถึงมาเหลือโควต้าเป็น1+1ทั้งที่จากเราเคยได้2+2นั่นคือ2ทีมในรอบแบ่งกลุ่มและ2ทีมในรอบเพย์ออฟ
ครับ
คราวนี้อยู่ๆก็เป็น1+1แล้วทำไมถึงประกาศเอาหลังจากที่ทุกคนคิดว่าอ่ะ เมืองทองแบงค็อกเขาก็เล่นเพื่อจะลุ้นเอาโควต้า ACL
ครับ อาๆๆ
ถ้าเขารู้ว่าเป็น1+1แบบเนี้ยมันไม่มีลุ้นตั้งแต่ต้นแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นไล่เรียงดู
ใช่ครับ อ่ะ ผมไล่เรียงไม่ได้แบบ
ครับ
ต้องบอกกระชับกระชับนิดนึงนะครับใน
อืมอืม
ฤดูกาลนี้เนี่ย
อืม
โควต้าเดิม
ครับ
ก็คือ2+2
ครับ
นะครับก็คือแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุด
อืม อืม
อันดับ2แล้วก็อันดับ
ครับ
3นะครับแล้วก็1ทีมก็คือแชมป์ของฟุตบอลช้าง FA ครับ
ช้างเอฟเอครับอืม
นะครับขณะที่ถ้าแชมป์ช้างกับแชมป์ฟุตบอลลีก
อืม ครับ
เป็นแชมป์เดียวกัน
อืม
ก็ขยับลงมานะครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยฤดูกาลทาง AFC เนี่ย
อืม
ประกาศเปลี่ยนแปลงปฏิทินการแข่งขันฟุตบอล
ครับ
AFC Champions League นะครับเปลี่ยนแปลงแบบไหนเปลี่ยนแปลง ให้คล้ายๆกับต้องบอกคล้ายๆเลย กับปฏิทินของยุโรปหรือปฏิทินของฟุตบอลไทย
ยุโรป อืม
คือไทยเนี่ย
เปลี่ยนไปก่อน
มาเป็น future เลย
เราไปเปลี่ยนไปก่อนเรามาก่อนการเปลี่ยนไปก่อนเขา
ใช่ครับ ใช่มาก่อน ใช่ใช่
อือฮึ
คือมาก่อนการถ้ามาก่อนการเราจะสังเกตเห็นว่าโควต้า AFC Champions League ของไทยเนี่ย มันจะมาค่อมปีจำได้ไหม
ปีนั้นได้เยอะมากไอปีโควิดอ่ะถูกป่ะ
ใช่ ใช่ครับมี4ทีมจำได้ไหมตอนนั้นที่ราชบุรีได้ไปท่าเรือได้ไป
อืมอืมอืม อ่า อ่าตอนได้เยอะเนี่ย
ครับ
เราก็จะไม่ค่อยร้องเท่าไหร่
แค่จบเลกแรก
อืมอืม
ก็ได้อีก2ทีม
ใช่ใช่
ก็คือ BG ได้ไปเลย
อืม
แล้วมีใครอันดับ2ตอนนั้นน่ะได้ไปเลย
ครับอ่าฮะ
นะครับคือตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันของไทยเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่ว่ามันคล่อมมาก่อน
อ่า อืม
ขณะที่ปีนี้เนี่ย
อืม
ถามว่าโควต้า AFC Champions League ปี 2023 ถึง 2024 ลดลงไหม
ครับ
ไม่ได้ลดลงนะ
เท่าเดิมเราจะได้2+2เท่าเดิมนะอืม
ไม่ได้ลดลงแต่ว่า
ครับ
ทางสมาคมฟุตบอลเนี่ย
อืม
มาประกาศหลังจากจบฤดูกาลคือจริงๆแล้วเนี่ยมีการเรียกประชุมกันก่อน
อืม
แต่ว่าบทสรุปเนี่ย
ครับ
มันไม่ชัดเจน
อืม
นะครับก็คือว่าในฤดูกาล
อืม
2021 ถึง 2022 เนี่ยที่จบไปแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
เขาจะให้เหลือ 1+1 พอ
อืม
1+1 แบบนี้เนี่ย เพราะว่าจะให้ไปล้อกับโปรแกรม
ครับ
AFC Champions League ในฤดูกาล 2022 2023 กับ
อืม
2024 พี่ปู
ครับ
แล้วมาประกาศหลังจบก็คือเอา1แชมป์
อืม
ไทยลีกแล้ว 1แชมป์ฟุตบอลถ้วยเท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหลังจากประกาศเนี่ย
ครับ อืม
ฟุตบอลถ้วยจะไม่มีสิทธิ์เข้ารอบแบ่งกลุ่ม
ครับ
เลย
อืม
แต่ต้องไปเล่นเพลย์ออฟ
อ่าฮะ
เท่านั้น
ครับ อ่ะพอประกาศมาแบบนี้วันนี้เนี่ยนะครับทั้งเมืองทองแล้วก็แบงค็อกยูไนเต็ด
ครับ
เขาก็ออกแถลงการมาไม่ยอมรับในการตัดสินแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
คือจริงๆเนี่ยทางสมาคมคุณกรวีปริศนานันทกุลซึ่งเป็นประธาน ไทยพรีเมียร์ลีกเขาก็ออกมาบอกว่า
ครับ
ในทำนองว่าใครคือการตัดสินใจเนี่ยมันไม่มีใครทำให้ใครพอใจได้ทุกคนหรอกแต่ว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วนะฮะ
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าความถามมันอยู่ที่ว่า ทำไมไม่ประกาศเร็วกว่านี้ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาคือมันไม่รู้เรื่องนี้จาก AFC เมื่อปลายเดือนเมษา
ใช่ครับ
อันนี้ไม่รู้จริงเท็จอะไรยังไงนะ
อ่า
แต่เมืองทองกับแบงค็อกเขาก็เสียผลประโยชน์ก็ต้องพูดนี่เห็นใจเขาเล่นแทบตายนะฮะ
คือ ใช่ คือแถลงการคล้ายๆกันเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปอ่านยาวๆเลยก็แถลงการบอกว่าประมาณว่า
อ่า อืม
คือการไม่แจ้งก่อนแล้วก็การประชุมหารือเนี่ย
ครับ อ่า
ต้องประชุมหารือหรือว่าพูดคุยเรียกเข้าประชุมเนี่ยเคยเรียกเข้าประชุมแต่ก็ไม่ได้เรียกเมืองทองอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือการหารือต้องได้บทสรุปจาก เขาเรียกว่าอะไรต
อืม้
องมาพูดคุยกันก่อนแล้วค่อยออกบทสรุปพี่ปู
ครับ อืมอืม
ทั้งสองทีมทั้งสองทีมพูดประมาณเนี้ยแต่ว่าทางสมาคมฟุตบอลพอมีต้องบอกว่ามี
ครับ ฮะ
เรื่องจากฟีฟ่ายื่น
ฮะ
จาก AFC ยื่นออกมา
AFC ครับอืม
พูดคุยกันนิดหน่อยแล้ว ออกหมายอันนี้มาเลยว่า
จริงๆจริงๆ AFC เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสมาคมฟุตบอลจะใช้หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกใดนะ
จะจัดสรรแบบไหนเพื่อที่จะได้โควต้าไปเล่น
อ่า
AFC Champions League
เหมือนตอนนู้นเนี่ยที่เขาก็ให้สิทธิ์สมาคมให้สิทธิ์บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ในการจัดสรรแล้วตอนนั้นเนี่ยของเราก็บอกว่าเอาแชมป์รองแชมป์เลกแรกด้วยแชมป์รองแชมป์เลก2ด้วยนะฮะ
อืม ใช่ครับ อืม
BG ก็เลยได้ไป2ครั้งเบิ้ลเลยไงจำได้ปะ
ใช่ มันจบพอดีเท่ากับมันจบพอดีใช่ครับคุณกรวีบอกว่า
อ่า อ่า
เอาผมเอาสั้นๆเลยคุณกรวีบอกว่ามันเจ็บแต่จบ
อืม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 
มันเจ็บแต่จบเพื
อืม่
อที่จะได้มีแรงจูงใจมีลิขสิทธิ์หรือว่ามีความสนใจในฤดูกาลหน้า
อืม อืม ครับ
ถ้า 2+2 ในปีนี้หรือว่า3+1 ก็คือ 3ทีม
อืม
ในฟุตบอลลีกและ1ทีมในฟุตบอลถ้วยเนี่ย
ครับ
ปีหน้ามันจะไม่มีโควต้า
เออสู้เฉลี่ยไป2ปีดีกว่า
ใช่ใช่แต่เฉลี่ยแบบนี้
อ่า อืม
ไม่ได้แจ้งเขาก่อน
อ่าอ่าทีนี้พอมันรู้ผลมาแล้วไงใช่ป่ะก็ต้องเข้าใจแบงค็อกเข้าใจเมืองทองเขาในมุมนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้ว AFC เขาบอกว่าแล้วแต่เลยจะหา
อืม
ทีมมายังไงก็ได้หรือจะจัดเตะเพย์ออฟก็ได้นะแต่ทีนี้เพย์ออฟเนี่ยมันจะเอาใครมาเตะกันโย
ใช่จะ ฟุตบอลนัดพิเศษใช่และแบบนี้คือสิ่งที่
อ่า
Play off ผมว่ามันไม่น่าเกิดขึ้น
อ่าอืม
อย่างแรกก่อนอย่างที่สองถามว่ามันมีโอกาสปรับได้ไหม
อืม ครับ
วันนี้สมาคมยังไม่ผมไม่รู้ว่ายืนยันกับ AFC ยังว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม ครับอืม อืม
ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ก็ต้องลุ้นปีหน้าอีก2ทีม
ครับ อือฮึ
ขณะที่เมืองทองกับแบงค็อกถามว่าเสียหายไหม
อืม อา
เสียหายพอสมควร
เสียหายแน่นอนอืมๆ
ยิ่งนะพี่ปูถ้าสมมติ โคราชได้ไป
อืม
AFC แชมเปี้ยนลีก
อา อืมๆอือฮึ
BG ตกโต๊ะเลย
ใช่ๆอือฮึ BG จะไม่ได้ไปทั้ง Play off อะไรเลย
ไม่ได้ไปเลย BG จากรอเล่นรอบแบ่งกลุ่มอย่างดีเตรียมยื่นข้อเสนอเล่นในรอบแบ่งกลุ่มถ้าสมมุติว่าได้มีโอกาส
ใช่ อืม อืม ครับ อือฮึ
นี่กลายมาต้องเพลย์ออฟเลย
อืม
ซึ่งถามว่าโหดร้ายไหม
อืม
ผมว่าถ้าทุกอย่างแจ้งก่อน ไม่มีปัญหา
อย่างคุณประเสริฐพูดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมาคมประกาศเร็วกว่านี้น่าจะดีกว่ามาประกาศตอนนี้บางทีมเขาก็เสียความรู้สึกอาจจะเกี่ยวพันกับสปอนเซอร์อันนี้ถูกต้องเลยนะฮะเพียงแต่ว่า
ถูกต้องครับ
ทางคุณกรวีเขาบอกว่าเขาเพิ่งรู้มาเมื่อปลายเดือนเมษาแต่
ถูก
ปลายเดือนเมษาก็ยังพอประกาศได้นะเพราะตอนนั้นยังไม่จบลีกมั้ง
ใช่เขารู้สึกว่าได้มาก่อนที่ฟุตบอลลีกจะจบ2เกมแต่จบ2 เกมแล้วเรียกประชุมเรียกหารือแต่ยังไม่ได้บทสรุปพี่ปู
อื ม อา อายังไม่เป็นทางการใช่ไหมอืม
แต่ไม่ได้บทสรุปใช่ครับยังไม่เป็นทางการแล้วบอกว่าเดี๋ยวมาพูดคุยอีกแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยออกประกาศมาเลย
อืม ครับ วันที่11พฤษภาประกาศเลยอืม
ใช่ ถามว่าโอเคไหมในมุมของผม
ครับ
ถ้าผมเป็นแบงค็อกกับเมืองทอง
อืม
ผมก็ต้องไม่โอเคพี่ปู
ครับ
มันไม่มีใครไม่โอเคแต่ว่า ถ้าปีหน้าไม่มีโควต้า AFC แชมเปี้ยนลีกแต่ปีนี้เราประกาศไปแล้วให้เต็มที่ปีหน้าไม่มีรับได้ไหม
อืม อืมคือใดๆก็ตามนะครับฟุตบอลในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็เคยคุยกันมาบ่อยๆแล้วว่า
ครับ
มีอะไรก็ให้บอกกันก่อนก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นนะฮะ
ถูกครับ
อยากให้มันจบก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันเคยมีเดี๋ยวจบฤดูกาลก่อนแล้วค่อย นับจำนวนทีมตกชั้น
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยมี ความหวังอยู่ทุกครั้งเลยเวลาฟุตบอลไทยลีกจบเนี่ยครั้งหน้าจะเพิ่มทีม18บ้างครั้งนี้จะ 16บ้าง
ทีมจะถอนทีมจะโดนปรับบ้าง
เพราะว่ามันไม่มีความเชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นได้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเรายึดมั่นว่าคุยกันแบบนี้แล้ว
ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนแปลงจะบอกล่วงหน้ากันเป็นปีๆก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแบบนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นต่อๆไปมันจะเกิดขึ้นไง
ใช่ครับ
อ่า
ถามว่าคุณกรวีพูดถูกไหมเจ็บแต่จบพูดถูก
อืม ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งความเชื่อถือ
อืม
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลความเชื่อถือของการจัดโควต้า
อืม ครับ
ไม่มี
อืม
เอาอย่างนี้ก่อน
อือฮึ
ถามว่าปีหน้าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอีก
อืม
สมมุติว่าเขาลดโควต้า2+1
อืม
หรือว่า1+1
ครับ
คุณก็ต้องไปลดโควต้าอีกนะ
เฮ้ย
<laughs>
ก็เข้าใจอะนะลดเพิ่มอะผมว่ามันเกิดขึ้นได้หมด
ผมเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายแต่ว่า พอไม่บอกกันแต่ว่าพอบอกว่าไม่บอกล่วงหน้าเขาบอกว่าก็เขาเพิ่งรู้เอออะฮะ
ถ้าเขาเพิ่งรู้ในมุมผมถ้าเขาเพิ่งรู้พี่ปู
อืม
ไม่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
อา
คุณต้องไม่ทิ้งเขา
แล้วทำไงได้
ก็ต้องไปหาทางแก้เอาว่าคุณต้องไม่ทิ้งเขา
อา อืม
ต้องเรียกประชุมแล้ว
อืม
ต้องบอกว่าจัด balance หา balance ให้ดีที่สุด
อืมอืม
ไม่ใช่บอกว่า เอาตามความคิดของผม 4-5 คนประกาศโป้งเลย
อืม โอ้นะฮะ อ่ะก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยมันเป็นทางการแล้วล่ะว่า
ครับ
จะได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่มทีมหนึ่งคือบุรีรัมย์นะฮะ
ครับ
แล้วก็เล่นในเพลย์ออฟทีมหนึ่งคือ
เพลย์ออฟ
BG
ใช่ครับ
นะฮะโคราชไม่ได้เล่นนะฮะโคราชรองแชมป์ช้างเอฟเอคัพนะครับเป็นไปตาม
ปีหน้า ใช่ครับ
กติกาที่เขาวางเอาไว้ว่าทีมลำดับของทีมอะนะฮะเพียงแต่ว่าลำดับ
ครับ
มันจบตรงที่ว่ามันมีได้โควต้าน้อยไปนะฮะ
ใช่ในฤดูกาลนี้
พวก ทีมอันดับ3อันดับ4ก็เลยซวยไปนะฮะ
ครับคือ คุณพยัคฆ์ลานาบอกว่า AFC ไม่ควรจัดแบบนี้คือ AFC เนี่ยแค่เปลี่ยน
อืม
ปฏิทินการแข่งขันพี่ปูของ AFC Champions League
ครับ อืม
ให้มันเหมือนกับยุโรป
ฮะ คุณอนิรุทธบอกว่ามาตรฐานต้องมาครับบอกก่อนแล้ววางรูปแบบที่สมเหตุสมผล ก็นี่แหละก็นี่เป็นเรื่องของการบอกก่อนบอกหลังนั่นแหละ
โทษจริงๆแล้วถ้าไม่เปลี่ยนแต่ว่าแจ้งก่อนสักฤดูกาลหนึ่ง อันนี้มันโอเคแต่ว่ามันนี่มันไม่ทันแล้วไง
แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ไงเพราะว่า AFC เพิ่งแจ้งมาไง
ใช่ใช่ใช่อย่าง AFC เนี่ยต้องแจ้งสักก่อนสักฤดูกาลหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันก็ต้องย้อนกลับไปตรงนั้นด้วยนะฮะเพราะนี่เป็นรายการของ
ใช่ครับ
AFC
อืม
นะฮะ นักเตะทีมชาติเวียดนามที่เคยล้มบอลในอดีตชื่ออะไรครับพี่ปูคุณณัฐพรถาม
ครับ ฟานวานเกวียน
ฟาร์มบันเขียน
ใช่ครับ
ตอนนั้นกำลังขึ้นมาเลย
ผม เอ๊ะเหมือนจะไปเจอที่ซีเกมที่โคราชด้วยแต่ว่าโดนศาลตัดสินเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนลงที่หน้าศาลเลยนะโดนจับ
อืม อืม อืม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 ทำไมเปลี่ยนปฏิทินแล้วโดนลดทีมนะครับ
ไม่ได้ลดทีม
อืม
ไม่ได้ลดทีมนะครับแต่ว่า การเล่น AFC Champions League โปรแกรม AFC Champions League เนี่ย
มันจะคล่อม
มันจะคล่อม
โปรแกรมมันจะคล่อม
ใช่ครับมันจะคล่อมไปเหมือนกับ
อืม
ไทยลีกเลยพี่ปูปกติเนี่ยไทยลีกจะเหมือนกับ
ครับ
AFC Champions League เนี่ยจะเหมือนกับ
อืม
J League ญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเอามาเหมือนกับไทยลีกไทยไง
อืมอืม อืมอืม อ่ะขวดอะไรเขียวๆยาวๆเอ้านะถามมาอย่างนี้เข้าทางเลยนะครับขายของเลยดีกว่าช้างนะครับนี่เป็น
ครับ
น้ำดื่มน้ำแร่ธรรมชาติช้างนะครับโอ้โหดื่มแล้วสดชื่นมากเลยนะครับเอามาพรมหน้ายังสดชื่นเลยโยพรมหน้าด้วยน้ำแร่นะฮะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
คุณ พาปีปันบอกว่ายกเลิกโควต้าปีนี้ครับโอ้โห นี่ไงที่คุณกรวีก็บอกว่าแล้วจะให้ยกเลิกปีนี้
อ่ะ
ไหม
ถ้า
แล้วก็เป็น2+2เหมือนเดิมหรือยกเลิกปีหน้าหรือยกเลิกปีหน้า
แล้วไปเล่นปีหน้า อ่ะ
ซึ่งถ้ายกเลิกปีหน้าคุณภาพของลีกมันจะหายไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอามาเฉลี่ยกันไง
ถ้าสมมติพูดแบบนี้
อืม
ได้นะพี่ปู
อืม
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นยกเลิกปีนี้
โอเสียหายอ่ะผม
ถูกไหม
มันก็เสียหายฝั่งหนึ่ง
ถูก
วันนี้เมืองทองแบงค็อกเสียหายแต่ถ้าอยู่ๆไปยกเลิกเนี่ยบุรีรัมย์เขาเป็นแชมป์แล้วอ่ะบีจีเขา
ครับ บุรีรัมย์บีจีเสียหาย
ถูกไหมมัน
คือมันมีเสียหายทั้งคู่พี่ปูแต่อย่างที่บอกว่า
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเสียหายเยอะกว่ากันหรือว่าอะไรที่มันจะ
ครับ
balance เยอะกว่ากัน
หรือไปยกเลิกปีหน้าถ้าว่าปีหน้าไทยลีกแข่งเนี่ยมีแต่เงินรางวัลนะไม่มีโควต้าให้
โอเคไหม
แล้วปีนี้เป็นทั้งบุรีรัมย์บีจี แบงค็อกเมืองทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แบงคอก ปีหน้ารู้ก่อนแล้วว่าไม่มีโควต้าโอเคไหม
อืม อืมอืม
แบบนี้ไม่เจ็บช้ำเลย
พอรู้ก่อนเลย
พอรู้ก่อนเลย
ฮะแต่เขาเลือกเฉลี่ย 1+1 1+1 2 ปี
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวปีนู้นกลับมา2+2เหมือนเดิม นะฮะ
ก็ต้องลองดูก็ต้องไปเคลียร์กันดูว่าถ้ายกเลิกปีหน้าไม่มีใครเจ็บช้ำน้ำใจเลยแต่ว่าก็ไม่มีโควต้าก็แข่งขันกันภายในเอาละกัน
ครับ นะฮะ หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อคุณพเดชบอกอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
คุณผู้ก่อกรณีว่าถ้าปีหน้าบุรีรัมย์กับบีจีได้แชมป์อีกโควต้าจะไปตกที่ไหนครับ
เออบุรีรัมย์กับ BG ได้แชมป์ใช่ไหม
ถ้าปีหน้า อันดับสองอันดับสามเดินดี
ก็ขยับลงมาขยับลงมา
แบ่งตามปีไป
อันดับ2อันดับ3
ครับ คุณ supporter ว่า AFC แจ้งเรื่องมาตั้งแต่ธันวา จะบอกเพิ่งแจ้งมาได้ไงอ่ะเรื่องนี้ไม่ต้องไปตามกับสมาคมแล้วก็บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกคุณกรวีนะเพราะคุณกรวียืนยันในการแถลงข่าววันนี้ว่าเขาแจ้งมาเดือนเมษา
อันนี้ต้องไปตามกับสมาคม ครับ ใช่ครับ
ปลายเดือนเมษานะ
ก่อนจบ2นัด
นะฮะ ปีนี้2+2ปีหน้า1+1ปีถัดไป1+1แบบนี้ได้ไหม
ปีนี้ 2+2
ไม่ได้ มันต้องเป็นปีนี้กับปีหน้า
ปี เท่ากับถ้าปีหน้า1+1เนี่ยไทยจะได้โควต้า6ทีม
ใช่เพราะว่าปีนี้รับเต็มไปละ
ใช่ครับ
ถูกไหมปีหน้าต้องเป็น0+0
ถูกต้อง
ถ้าเดาปีนี้2+2นะ
ใช่ถ้าไม่จะไม่ทะเลาะกันตอนนี้นะ
ครับ ชุดแข่งU23และชุดใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงครับคุณอินฟินิกเพราะว่า ตอนซีเกมเนี่ยเขาใช้ของแกรนด์สปอร์ตนะฮะคราวนี้ก็ต้องใช้กลับมาเป็นสปอนเซอร์ของสมาคมปกติเลย
ใช่ครับ ของวาริกของวาริก
นะฮะ คุณ แชมป์บอกว่าปีหน้าต้องจัดเพย์ออฟให้เมืองทองกับ BU รอเพย์ออฟแล้วอีกทีมเอาแชมป์บอลถ้วยมาเพย์ออฟกับ2ทีมนี้ครับโอ้โหไปอย่างนั้นเลยฮะเอาทีมที่เกือบจะได้โควต้าคราวนี้ไปเล่นเพย์ออฟในปีหน้าด้วยเลย <laughs> แต่ว่าปีหน้าเขาสรุปมาแล้วว่าก็เป็น1+1ถ้าปีนี้มันตัดสินใจไปว่า1+1แล้วนะ
ใช่ใช่ ก็พูดตรงไหนมันก็มีฝั่งหนึ่งเสียผลประโยชน์แน่นอนพี่ภู
ครับ แน่นอนแน่นอนนะครับ ปีนี้ไป2ทีมปีหน้า2ทีมนี่ไปเพย์ออฟอันนี้ผมอ่านไปแล้วนะครับเป็นผลดีในอนาคตครับเพราะเราเล่นแบบค่อมปี คุณยูซฟใช่เพราะเราไปเปลี่ยนก่อนเขาคือไอปีที่เราเปลี่ยนก่อนเขาเนี่ยเราก็ได้2ทีมจากแชมป์เลกแรกและรองแชมป์จำได้นะช่วงโควิดอ่ะจำได้ไหม
ครับ
นะฮะ ราชบุรีนะฮะ
ท่าเรือ
ท่าเรือนะฮะแล้วก็เลข2ก็เป็น
บีจีแล้วก็ฟุตบ
BG บุรีรัมย์
อลถ้วยมีเชียงรายนะ
นะฮะตอนนั้นเยอะมากปีนั้นนะฮะเพราะมันเราไปก่อนเขามาก่อนการไปหน่อย
ใช่ครับ ใช่ใช่
<laughs> ผมงงว่ามันจังหวะมาโดนเมืองทองพอดีทำให้รู้สึกว่าเป็นลูกเมียน้อยคุณทุกทีมมีสิทธิ์คิดได้อย่างนี้คุณมัมคนสุรินทร์ทีมที่เขาเสียผลประโยชน์ต้องคิดแบบนี้อยู่แล้วแบงค็อกก็คิดแบบนี้ถามว่าคิดตั้งแต่ตอนไหนเขาก็ต้องคิดย้อนกลับไปตั้งแต่
ครับ
VAR โยจำได้ไหม
ถูกถูก
<laughs>
คือถ้าเมื่อวานเนี่ยถ้าวันก่อนถ้าเป็นโคราชได้แชมป์อีก
ครับ
บีจีก็ร้องอีกเท่ากับเสียผลประโยชน์2ทีมเลยนะเมืองทองอาจจะไม่ต้องร้องละแต่ว่ามันกลับเป็น
ครับ
BG กับแบงค็อกเลยคราวนี้
ครับ อ่ะก็เอาประมาณนี้นะครับคุณบุญมีบอกว่าปีหน้า BG แชมป์ต้องเพย์ออฟหรือเข้าอัตโนมัติแชมป์ไทยลีกเข้าเลย
เข้าเลยปีหน้าเข้าเลยฟุตบอลถ้วยก็เพลย์ออฟ
นะฮะ ครับ ถ้าแชมป์ FA ครับนะต้องเพย์ออฟนะฮะ
ใช่ครับ
สมาคมไทยลีกจะมีการคุยตารางปีหน้าร่วมกันไหมครับทีมชาติจะได้มีเป้าหมายชัดเจนในแต่ละชุดคุณธนาเทพจริงๆเขาคุยกันทุกปีนะโย
แล้วก็มีปัญหากันทุกปี
ก็มีเป็นอะไรมีปัญหาทุกปี
ผมบอกให้ ฟุตบอลที่ลดจาก18ทีมเหลือ16ทีมเพราะว่าจากตอนแรก20ทีมนะ
ครับ
มา18ทีมแล้วลดเหลือ16ทีมเพราะว่าจะมีพื้นที่จะมีโปรแกรมมีสล็อตให้กับทีมชาติเสียบลงแต่สุดท้ายผมก็ไม่เข้าใจลด20เหลือ18เหลือ16
ให้ทีมชาติเตรียม ครับ
ไม่มีเวลาซ้อมเหมือนเดิม
คุณแล้วแต่ว่านี่คุยกันแล้วเหรอคุยกันแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ
คือคุยกันก่อนแล้วเปลี่ยนทีหลังไม่รู้เปลี่ยนอะไรยังไงอะนะ
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้ามันไม่เปลี่ยนก็คงโปรแกรมมันคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก นะฮะ
ครับ <chuckles>
อ่าฮะจะแยกกันไปทำไมครับสุดท้ายไทยก็แพ้เวียดนามอยู่ดีคุณแคนดูโอ้โหคือ เรื่องนี้นะครับแม้ว่าจะไปแพ้อะไรยังไงเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่า เราก็ต้องได้สิทธินั้นในการไปแข่งขันนะครับไปพัฒนานะครับในทุกๆรายการนะครับถ้าเราจะบอกว่าไปก็แพ้อย่าไปดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้เราคงต้องเปลี่ยน
ถูก ครับ
ทัศนคติกันนะฮะ
ครับ
อย่าไปสนับสนุนสมาคมทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับพี่ปูเป้คุณดานรักษ์นะฮะเอาก็ไปว่ากันนะฮะ
ใช่ครับ
สโมสรเขาก็ทำเรื่องแถลงการของเขามาแล้วนะครับเขาก็ยืนยันสิทธิ์ของเขานะครับ
ถูกครับ แล้วนี่เขาบอกว่าคุณอำนาจบอกว่าแล้วถ้า BG ได้แชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกล่ะ ก็ปกติเลย 2+2 เหมือนเดิม 1+1 เหมือนเดิม เพราะว่า
ครับ
ไม่มีโควต้าแชมป์เก่า
แชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกไม่มีโควต้านะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้สิทธิ์ในประเทศ
ครับ